โอ้ย
อ่ากราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผ
ค่ะ
ม
ครับเอาเจริญพรเด้อมาต่อยกสอง
ครับ
เนาะต่อยกสอง
ยกสองนี่คืออหยัง
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ด
คือเล่า
ค่ะ
เล่าเล่ามือแรงนี่เนาะ แล้วลองมึงดูพอมาตาม
ข้ามโขงกับหลวงพี่โต้ง
โดนเติบเราดีเนาะ
ค่ะ
แต่เก้าไม้ไม่นี่เข่าดีหลวงพี่
นี่ก็สิบสิบสิบเอ็ดประมาณ
วันที่สิบเอ็ด
เอาด้วยเฮ้จนจนมึงดูคนจะได้เต็มล้านวัดอีก
สิบเอ็ดสคเนาะ
มันก็มันบต่อต่อเนื่องให้เนาะ
แต่ยูทูบบ่มาเข้าซุมื้อติหลวงพี่
สาม แมน แปลกมั้งวะ
บ่มาแล้วก็เราก็รวยคือเก่าเนาะ
เรามี
เอฟ ซี หลาย
เอ็ม ซี อยู่เด้ สำหรับเล่าวนี่ค่ะพระอาจารย์เป็นฟันบอกหรือว่าเป็นได้มาจากไหนคะ
ขอคือกันนั่งขอคือกันหลังจากทำวัดเช้าแล้วขอตะเช้าเลย
ค่ะ
ขอทั้งห้องนั่นล่ะ
จ้ะ
บ่บ่เป็นเลขคำนวณจากเทื่อบ่ว่าไทยบ่ว่าลาว
มีแต่เลขนางคอนกับพุ่มกับ
แม่น เพราะนางปูมันจะเอากับจิตฐานก็เห็นตัวเลขรถแม่ตัวเลขขึ้นมาในในสมาธิในจิตเฮารถ
อืม ค่ะ
จังเฮาลืมตาเบิ่งสิแต่บ่ได้ลืมตาเบิ่งแต่มันจะเห็น
มันสิเห็นมา
เห็นในจิตเห็นในภาพรถภาพในจิตเฮารถ
อ๋อ
เป็นร้อยมากเลยมัน
แม่น
เห็นในนิมิตมาเลย
ตัดตัดให้นำนั่น
ลอยมาจากตัวเนาะค่ะอาจารย์
จ้ะ
ก็มีสามตัวสองตัวคือกันนั่นแม่
มันสิมานำกันเลย
แม่นมาเป็นชุด
ค่ะ
แต่สามตัวลูกจะตัดให้ ตัดให้คือเก่านั่นล่ะ
ตอนให้โดดน้องพี่
ตัวใดจ้าที่ลอยมา
หนึ่งเจ็ดสี่กับสองหก เลขเล่า
ค่ะ
หมูแรงเออเลขเล่าหมูแรง
ตัดรถค่ะพระอาจารย์
หนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดสี่ สองหกก็ต้องมีสองเก้าเนาะ
ค่ะ บ่หลายดอก
มีสามนี่ เอาพัน
สามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียว
เอาพันคูณพันบ่
โอ้
ว่างได้บ่ค่ะ
พันคูณพันบ่หลวงพี่
เดี๋ยวพันคูณพันบ่
ตัวใดพัน
เจ็ดสี่นั่งนักรถเจ็ดสี่พันคูณพัน
อ่ะ เจ็ดสี่พันคูณพัน
อืม เจ็ดสี่หนักๆว่าซั่นหลวงพี่ว่าพันคูณพันเด้อพี่น้อง
แม่น
ข้ามโค้ง
แม่น
ข้ามโค้งวันที่สิบเอ็ด เพื่อนบ้าน
ข้ามโขงไปกินตำลาว
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
อืมโยมพ่อคือบ่เว้า
พันคูณพันจัดหนักจัดเต็ม
<laughs>
ตัวใดครับตัวใดแบบนี้
เนี่ยแต่แต่เก่าคือเว้าดีโยมพ่อวันนี้คือบ่เว้า
หมูเบาแรงแล้ว
บ่ท่านได้
บ่
บ่ท่านได้หอดจังหวะ อืม หอดจังหวะก่อน
เต็มที่กัน
พระอาจารย์มั่นใจตัวใดกว่าค่ะ
ลูกมักเจ็ดสี่แห้งแม่
ค่ะ
เพราะว่าเห็นชัดชัดอีหลีเจ็ดสี่
ตัวเจ็ดสี่นี่
แม่น
ชัดกว่าเพื่อน
แม่นชัดชัดกว่าเพื่อน
อืม ตัวหนึ่งได้บาทนี่จ้ะ
แต่ อีกซุ่มซุ่มเหมือนส่วนเลขหนึ่งเลขเจ็ดเอ้ยเลขหนึ่งเลขสองเลขหกนั่นมันก็เห็นเป็นโตอยู่แต่แต่มันบ่ชัดคือจังเลขเจ็ดสี่
อืม เอา
เจ็ดสี่นี่มันมันสิชัดชัดชัดคัก
ค่ะ
พอไปพอทั้งมันจะนอนในหลวงพี่
เอา
สำหรับแนวทางตำลาวหลวงพี่โต้งนะคะ สำหรับใครที่กำลังติดตามหลวงพี่โต้งอยู่นะคะเมื่อนี้มั่นใจจัดหนักจัดเต็มว่าสั่น
ตำลาวเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่า พันคูณพัน
ตำราวตำราว
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
ตำราว
พันคูณพัน
ค่ะ ว่าเป็น
ท่านคุณท่านเจ็ดสี่ท่านเอาว่า
หรือหรือจะพันหาก็ได้
นั่น
อืม
อ่ามันใจ
โอ้
อืม
แม่น
เพิ่มอีกที่บาทนี่
มาเรามา
ห้าร้อย
มักแห้ง
หลวงพี่มั่นใจเจ็ดสี่
แม่น
เอานักนักๆบ่หลวงพี่
แม่น
ค่าอยู่ดอกมันมัน หมุนบ่ได้เฮาสิเป็นหนึ่งซะล่ะ
เนาะ เจ็ด
นี่
เอาหนึ่งคนก็มีอยู่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งสี่ก็มีหนึ่งเจ็ดก็มี
นั่นเด้
เออไปใส่บ่รอด
มาแท้
นี่
นั่น
ตอมมันลงนี่หาห้าหมด ได้นี้เลย
อืม
เอาในเด้อแอดมินก็ได้
อย่าว่าต่อแอดมิน
ห้าบาทสิบบาท
จะมาไปเถอะ
ที่บอก ใจ เอฟ ซี ซาอาจารย์
บ่อาจารย์เราบอกเอาสุงวดสุงวดสุเทียสุเทียว่าแต่มา
เออ พอได้ค่าน้ำมัน
ไปทั้งพุ่นบาน
อืม
ทั้งทั้งพี่บ่
จ้า
ก็ได้ค่าน้ำมันมาก
เอา แม่น
จ้า เท่านี้หนึ่ง
แม่น
จ้า
น้อยๆเน้น
เพราะว่าบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวมีสามตัวสองตัวแค่นี้เนี่ย บ่บ่มีหลายหาง มันเป็นหยังก็มีหลายหางเพราะว่าลูกตัดเลขสามตัวออกมา
ค่ะ ถ้าเลขถ้าเลขนี้เก้าก็จะเป็นหก
แม่นก็แค่นั้น
มานำโลด
ครับ สองหกก็ต้องสองเก้านั่น
ค่ะ อืม
ตำลาววันที่สิบเอ็ดสิงหาคมหกแปด หลวงพี่โต้งสามตัวเม็ดเดียว เจ็ดอ๋อหนึ่งเจ็ดสี่ สองหกมาแต่ใส่ครับนี่พระอาจารย์
สองหกกับเลขสองตัวนั่นแหละโยมพ่อ
โอ้สองตัว
เด็ก
แม่น
สองตัวทั้งลุม
ร้อย เลขนาง
ครับ
สำหรับคนทุนหน่อยหลวงพี่
ก็สองหกกับสี่เจ็ดนั่นแหละเจ็ดสี่นั่นแหละแม่
ค่ะ
งบน้อยอ่ะ
ถ้า แม่นถ้างบหน่อย
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
โอ้
สองหกเจ็ดสี่
บาทนี้สำหรับคนงบหลายนะครับ
เอา
งบ
เท่าไหรครับ
งบหลายก็เลข
พระอาจารย์ออกมา
สามตัวก็มีหนึ่งเจ็ดสี่ ครับสองหกตัดออกมาก็มีเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็ยังไง <laughs> แล้วก็เจ็ดสี่สองหกสองเก้านั่นแหละ
ค่ะ
งบน้อยทุนน้อย
ตัวตัวเน้นหนักๆก็คือสองหกกับเจ็ดสี่
ดังปังบักแห้งนะ
อ๋อ
ตัวได้พันหาคูณพันหาครับ
เจ็ดสี่
เอาเท่าไรกว่าครับอาจารย์
เจ็ดสี่พันหาร้อยเจ็ดสี่
นะสิไปนำอยู่มาแรงนี่
ไปนั่ง
ตัวกับสิแพงอยู่ในนอกมือแรงเจ็ดสี่นี่
อืม อืม
ตัวไปลาว
ได้ได้ได้เงินแสนอยู่ดอก
เออ
งบหน่อยตัวใดก็จ้า
เจ็ดสี่ตัวเดียวแม่
เจ็ดสี่ตัวเดียว
แม่นแข็งแข็ง
ตัวกันตัวร่องคือ
สองหก
อ่านั่นน่ะกันไว้แน่ สองหก
กลับเนี่ยเด้อวันว่าให้เจ็ดสี่ซื้อแต่เจ็ดสี่
กลับด้วยไม่กลับตับแตก
เออแม่
แม่
ไปกลับด้วย
ถ้าสี่ตัวเอาสองหกเจ็ดสี่ร่วมกันได้ป่ะค่ะ
ได้
เนาะ
ได้
มาหากอดคอกันมาเด้เฮ็ดจังไดจะนะเฮา
อืม อืม
สอง
เออ
เออ
หกเจ็ดสี่โอ้
แม่น
แล้วแต่สิ
งามเลย
แม่น
พิจารณา
เอาหนึ่งออกนะซื้อสองหกเจ็ดสี่เลยสี่ตัว
แม่น
บ่
แม่น
อืมอืมแสดงว่า
นั่น
มุมนั้นมัก
แมน
อืมมาจุดนี้
มักคัก
เอ๊ะ
อ๋อ
อืม
เล็งไว้แล้ว
อืมเล็งไว้แล้ว
เอาสี่ตัวเลยรวยไว
โอ้เขาขายสี่ตัวน้ำบ่
แม่นเป็นสี่ตัว
แมน
มีตัวตัวด้วยกัน
ไม่
เลขสี่ตัวไง
ถ้ามาถูกสี่ตัวถ้าถูกเลขสี่ตัวมัน
มันได้เยอะ
ตัวมันได้หลาย
ได้เยอะ
อืม
ได้เขาเขาเขามีตัวพร้อมบ่ได้
ลงทุนน้อยมันได้เยอะ
มีโตะ
สี่ตัว
มี
มีมีโตไหม
ครับ
อ๋อ
มีมีมี
หางบน้อยทุนน้อยคือสองหกกับเจ็ดสี่ตัวพันพันพันคูณ
พันหา
โอ้พันหาคูณพันหา
คือเจ็ดสี่สองหกนั่นเอาพันเดียวกับพ่อ
เบิ้ง มือเด็ด
อืมใจขึ้น
อืม
แม่น
แล้วตั้ง
ใจขึ้นแล้ว
เด็ดเป็นเด็ด
จับใส่กันกอดข้อกันมา
อืม
อืม
เอา
แม่น
ไข่เบามากอยู่นะวันละห้าบาทสิบบาทตำลาวเนี่ย
อืม
พอได้ค่ากับข้าว
แมน
อย่าเอาเมดมีเด้อเอาไว้ใส่น้ำ <laughs> อันนี้บ่มีเงินซื้อปลาทูดิ
อ่า
จับปลาทูเข้มมันแล้ว
อย่าเอาเมดมี
หลวงพี่ว่าเหย่าเบิดมีเด้อ
อยากได้กินปลาทูหนึ่งได้กินปลาทูเข้ม
อืม
หลวงพี่ว่าเหย่าเหมือนมีเด้อ
อันนี้ เอาไว้พอได้ซื้อปลาทู
แม่นตามกำลังเฮาเด้อการลงทุนก็ได้เพราะว่าเป็นการลงทุนการเสี่ยงดวง